สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus LM สามร้อย เอช นะครับ เราจะทำการติดตั้งชุดอะไรครับอดใจรอครับ พักครู่เดียว
ยกระดับการพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษของไทย
สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus แอลเอ็ม เป็นที่เรียบร้อยครับ
คือคุณผู้ชมฮะ
กับระบบสุดล้ำครับดิจิตอลทีวีครับ
เอาตรงๆตั้งแต่ เอาตั้งแต่จำความได้เลยไหมฮะเราเรามักจะได้ยินว่าประเทศไทยเราเนี่ยสอนให้เก่งแกรมมาแต่พูดไม่ได้
ของ ASUKA ครับ สามห้าเจ็ดเก้าอมรินทร์ทีวีครับรองรับความเร็วสูงสุดเลยครับ
คำนี้
ภาพนี้คมชัดจริงครับ
ให้เห็นเลย นะฮะนอกจากสีที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสีนี้ที่เราเลือกมาเนี่ย
สี grey แล้วเนี่ย
มีเฉดสี
ให้ได้ผมพูดเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ เธออยู่ที่แผนกกระดูก
โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่เก้าแปดหกหนึ่งหกแปดขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับ
ต้องได้ยินต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหน ว่าเราไปเน้นเรื่องของการท่องจำแต่สุดท้ายเราพูดไม่ได้
แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณครับ
อันนี้ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็แสดงความคิดเห็นกันได้
สวัสดีครับ